ไม่จริง ฉันเจอแล้วค่ะ ฉันเจอฉันค่ะ ฉันฉันยังไม่ตายค่ะคุณเตฉันยังไม่ตาย
น้องดาว น้องดาว คุณต้องกลับเข้าร่างคุณให้ได้นะ
ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ ฉันถึงมาลาคุณ
รักคือปาฏิหาริย์ที่มี
ปางเสน่หา คืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ไม่จริง ฉันเจอแล้วค่ะ ฉันเจอฉันค่ะ ฉันฉันยังไม่ตายค่ะคุณเตฉันยังไม่ตาย